ภูมิใจไทยขวาง
ครับ
เอาเล่นหล่อๆอย่างที่ว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องของเขากระโดงกับเอาพายแทงกันคนละแผลอยู่แล้ว
ครับ
ทำไมรอบนี้ถึงกับต้องเปิดประเด็นสนามกอล์ฟแลนโชชานวีครับ
คือผมว่าแลนโชชานวีเนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องการปฏิบัติการเอาใจนาย เอาใจนายใหญ่ คือรู้อยู่แล้วว่านายใหญ่ไม่ happy กับสีน้ำเงิน ใช่ไหมฮะก็พันกันไปพันแลกหมัดกันไปแลกหมัดกันมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีเด็กนายใหญ่ นะครับที่มาจัดการบริหารจัดการที่ตอนนี้ที่คนเขาบอกว่าจะปั้น เด็กคนนี้ให้เทียบเท่ากับครูใหญ่ เป็นมือไม้ของนายใหญ่
แต่ไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทย
ไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทยไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทยแต่ว่าเขาคุมกระทรวงเกษตรไง ใช่ไหม
พรรคที่ไม่กลัวชื่อพรรคเขากล้า
นั่นเพราะเขาเขียนข้างหลังเนี่ยว่ากล้าทำเพื่อประโยชน์ของประชาชน
โอเค
ในเสื้อแจ็คเก็ตอ่ะ
ต่อไปเสร็จเรียบร้อยแล้วอ้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนกลุ่มนี้เขาก็ต้องการเอาใจนายใหญ่พอเอาใจนายใหญ่ก็ลูกน้องก็ขยับไงมันได้โอกาสพอดีก็ขยับไปตรวจสอบ สนามกอล์ฟของคุณอนุทินคุณอนุทินก็เดือดปัดๆเลย ขนาดว่าสบถออกมาว่าหน้าตัวเมียซึ่งปกติคุณอนุทินไม่ได้พูดอย่างนี้เป็นคนที่พูดจามัทุรสวาจามากพูดจาหวานเอาใจ มากประนีประนอมสูงมากแต่ว่าผมว่าเขารู้ไง ว่าเขากำลังถูกเล่นงานจากคนกลุ่มนี้เพื่อเอาใจนายใหญ่และมาเล่นเขาเขาก็เลยบอกว่ามันหน้าตัวเมีย และพอนักข่าวถามว่านี่มันเป็นประเด็นทางการเมืองไหม คุณอนุทินก็บอกมัน 500%
500%
500% เพราะฉะนั้นปฏิบัติการครั้งนี้นะเป็นปฏิบัติการเอาหน้า เอาใจนายใหญ่แล้วก็ไปแทกไปกระแทก พรรคภูมิใจไทยคุณอนุทิน นะครับก็เลยเห็นที่เห็นอยู่เนี่ย
คือเด็กสร้าง ก็ดูเอาอย่างนี้ก่อนเอาหน้าเอาใจนายใหญ่เนี่ย
ครับ
เขาว่ากันว่านายใหญ่ใช้ให้ทำหรือเอาหน้าโดยนายใหญ่ไม่ต้องใช้
ผมก็คิดว่าเนี่ยผมให้ความเป็นธรรมว่าอาจจะบางทีเขาก็อาจจะเอาใจนายหน้านายครับผมทำเรียบร้อยแล้ว คือนายก็ชอบอยู่แล้วเรื่องแบบนี้นายใหญ่ชอบอยู่แล้วไง แต่ว่าเพียงอาจจะไม่ได้ทันคิดก็อันนี้ไปจัดการให้ จัดการนอกสั่งให้แล้วแต่ว่าที่จัดการนอกสั่งมันถูกใจนายไง
แสดงว่าถือข้อมูลอยู่ในมืออยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
เมื่อไหร่จะแทงแค่นั้นเอง
ใช่ใช่คือ ทางการเมืองแต่ละคนเนี่ยหมายความว่า ถ้าเป็นนักการเมืองมืออาชีพนะก็พร้อมที่จะแบข้อมูลของแต่ละฝ่ายคือแต่ละคนเนี่ยมีข้อมูลของแต่ละฝ่ายเนี่ยเต็มไปหมด นักการเมืองในสภาเนี่ยนะ
เดี๋ยวตกลงนักการเมืองเราที่มีอยู่ในสภาเนี่ยที่มี
มีข้อมูล
เขาเป็นคนดีกันแล้วเหรอทำไมดูแล้วเหมือนเขาเป็นคนร้ายกันหมดเลยมีเรื่องร้ายๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
คือเขาเรียกว่าแต่ละคนมันมี record <laughs> ของแต่ละคนเนี่ยไว้อยู่แล้วเพราะว่าคือคุณต้องเข้าใจนะเวลามันเป็นพวกกันมันก็โอเคไม่ได้เก็บมาใช้ แต่ว่าเราไปอยู่ตรงข้ามกันมันก็ต้องเก็บมาใช้ และคุณจะเห็นเนี่ยเวลานักการเมืองมันโต้กันเนี่ยทันใดทันควันแล้วมันหยิบข้อมูลขึ้นมาแต่ละคนมาซัดคืนเนี่ยนะโอ้โหทันทีแสดงอะไรแสดงพวกนี้มีวัตถุดิบมีข้อมูลดิบอยู่ในมืออยู่แล้วเพียงแต่เอามาใช้วันไหนแค่นั้นเองเพราะกรณีที่คุณว่าเนี่ยนะ โฉนดสปก.นะที่เขาใหญ่อะไรเนี่ยผมว่านักการเมืองเนี่ยเก็บไว้หมดทุกคน
คือโฉนดกี่ใบนส3ก5ใบเนี่ยรู้มานานแล้ว
ดูมาดานะ
ไม่ได้เพิ่งรู้
ใช่
ไปทับซ้อนที่สปก.ที่เขา ที่ป่าสงวนก็รู้มานานแล้วเก็บเอาไว้แทง
ฮะ เพียงแต่ว่าจะใช้วันไหนไงวันไหนมันมีปัญหาที่จะต้องคิดบัญชีก็ต้องเก็บมาใช้
อันนี้เขาเรียกตบศัตรูให้นายดูไหม
เอา ภาษาวัยรุ่นก็จะตบเด็กให้นายดูนะ
ตบมันไม่เด็กแล้วสิ ตบโจรให้นายดู
ก็ ไม่หรอกก็คือจัดการให้นายเห็นนะ จัดการแทนนายอ่ะมานะสรุปง่ายๆจัดการแทนนายเอาใจนาย
แล้วถ้าอย่างเงี้ยฝั่งน้ำเงินที่เขาเดือดปุดๆถึงขนาดหน้าตัวเมียเขาจะโต้ด้วยอะไร
คือวันนี้เหรอ คือวันนี้ผมก็คิดว่าเขาก็คงจะดูจังหวะเหมือนกันว่าเขาจะทำอะไรคืนเอาคืนได้บ้างแต่ว่ามันก็ต้องยอมรับว่าในวันนี้เนี่ยเขาถือไพ่ ต่ำกว่า นายใหญ่อยู่แล้ว เพราะนายใหญ่อำนาจนายใหญ่เนี่ยหนึ่งเป็นนายก อำนาจนายกเนี่ยมันสามารถที่จะปรับออกได้สามารถจะยุบสภาได้สามารถที่จะจัดการอะไรได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ย พรรค สีน้ำเงินเนี่ยเขาก็เงียบๆอยู่แล้วปกติเขาเงียบถ้าไม่อะไรจะมากระทบเขาเนี่ยเขาไม่แสดงฤทธิ์เดชอะไร โดยทางการเมืองของเขานะเขาเล่นการเมืองเป็น เขาอยู่รอดอยู่ได้ เพราะฉะนั้นคุณสังเกตดูนะเวลาจะพูดให้กระทบ ให้โต้เวลานายใหญ่พูดกระแทกแรงๆว่าเอารอคนเดียวไงเนี่ยเขาก็จะตอบแบบว่านิ่มนวล
ครับ
ยังไม่รอไม่พออะไรเขาก็พูดในตำนองอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมคิดว่าเขายังไม่โต้หรอก ดูจังหวะ
แต่บทที่ออกมานะเอาที่เห็นบอกว่าเอาหล่อคนเดียวยังไม่หล่อเนี่ยถ้าชั่งน้ำหนักกันในสายตาประชาชน
ครับ
กลับกลายเป็นว่าพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคสีน้ำเงินเนี่ย ดูถ้าจะเอาตามหัวข้อจะ ห่วงใยพี่น้องประชาชนมากกว่าพรรคสีแดงเพราะแต่ละเรื่องที่ค้านไม่ได้ประโยชน์กับประชาชนเลยถ้าทำไปไงเป็นอย่างนั้นไหม
คือ แต่ว่าเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะเขาเอาใจเขาหาเสียงไงคืออะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าพรรคสีน้ำเงินเขาคัดค้าน แล้วเขาก็คิดไงว่าถ้าอะไรที่เขาคัดค้านเนี่ยแล้วมันได้ประโยชน์แล้วมันได้มวลชนด้วยเขาก็คัดค้านเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพว่า พรรค สีน้ำเงินเนี่ย เวลาค้านอะไรก็จะอิงกับประชาชนเนี่ยมากกว่า
อย่างแก้รัฐธรรมนูญ
แต่แกรู้เนี่ยเขารู้เนี่ยว่า
แก้ทำไม
เขาแก้อะไรเอาเรื่องปัญหาปากท้องดีกว่าอะไรเนี่ยคือเขาพูดเขาเรียกว่าอะไร
ปัญหาปากท้องมีเยอะแยะ
พูดในเรื่องที่ประชาชนจับต้องได้ แล้วก็ถูกใจชาวบ้านถูกใจประชาชน
ครับ
อันนี้เขาก็ถือว่าเขามีแบ็คเขามีประชาชนเป็นหลังพิงอยู่แล้ว
แต่ถามใจลึกๆเอาตอนนี้ไปคำถามสุดท้ายช่วงนี้คือแต่ถ้าสองคนนี้สองพรรคนี้จะแตกหักฉีกขั้วฝั่งหนึ่งจะถีบอีกฝั่งหนึ่งทิ้งหรืออีกฝั่งหนึ่งจะข้ามขั้วไม่มี
ไม่มีคือผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอก คือการเมืองในยุคนี้มันยังการเมืองสมประโยชน์กันอยู่ เพียงกระแทกกันบ้างแบบลิ้นกับฟัน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็จับมือกัน หลายคนบอกเหมือนหนังไทยตบจูบตบจูบตบจูบแล้วก็ดีกัน
ครับ
มันเป็นอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะบอกว่า พรรคเพื่อไทยจะ ปรับเอาพรรคภูมิใจไทยออกเนี่ย ในความเชื่อผมนะไม่มีทางหรือพรรคภูมิใจไทยจะถอนตัวจะหักหลังเนี่ย ผมว่าไม่กล้า
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว